แสงไฟเมืองพระเลือนเป็นเส้นสีต่างๆชายหนุ่มคนหนึ่งอายุยังไม่ถึง20ดีกำลังรีบข้ามถนนเขากำลังจะไปสายเสียงแตรรถดังสนั่นทำให้เขาสะดุ้งกลับมาสู่โลกแห่งความจริงรถบรรทุกถูกที่ไม่สามารถเบรกได้ทันพุ่งชนเขาเข้าอย่างจัง สี่แยกที่พลุกพล่านกับเงียบสงัดผู้คนต่างพากันมองด้วยความสยดสยองขณะที่ชายหนุ่มนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นเทินเจิน ชีวิตของเขาที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝันจบลงในชั่วพริบตา เมื่อเที่ยงคืนมาเยือนเมืองความเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้ก็เกิดขึ้น อากาศเริ่มหนักอึ้งเต็มไปด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นวิญญาณของชายหนุ่มไม่สามารถพบความสงบสุข จึงเริ่มก่อตัวในตอนแรกมันเป็นเพียงเสียงกระซิบเบา คนที่เดินผ่านไปมาต่างคิดว่าเป็นเพราะความเหนื่อยล้าเล่นตลกกับสายตา แต่เสียงกระซิบกลับดังขึ้นเรื่อยแน่น เงาเริ่มชัดเจนขึ้นวิญญาณแยกไฟแดงวิญญาณที่ไม่สงบสุขถูกผูกติดอยู่กับสถานที่ที่เขาเสียชีวิตไปตลอดกาล เมืองที่คุ้นเคยกับสิ่งที่จับต้องได้และอธิบายได้กลับต้องเผชิญกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้ เจ้าหน้าที่มองว่ารายงานต่างอ่านเป็นเพียงอาการวิตกกังวลรวมกันสื่อมวลชนแห่กันไปที่สี่แยกนั้นแดดนั้น แฟลชจากกล้องส่องประกายคนขับแท็กซี่เริ่มรายงานว่าเห็นเขาพ่อค้าแม่ขาวเล่าว่ารู้สึกหนาววูบวับเมืองที่เคยหลับไหลกำลังถูกหลอกลวนด้วยวิญญาณ ความกลัวและความหลงไหลผสมเปกันปล่อยเงาที่น่าขนลุกยาวไกล ผู้คนเปลี่ยนเส้นทางที่ใช้ไม่ต้องการเสี่ยงเจอกับวิญญาณชายหนุ่ม เมื่อเวลาผ่านไปหลายคืนเรื่องราวเกี่ยวกับผีของชายหนุ่มก็ยิ่งมีมากขึ้นบางคนกระซิบว่าเห็นเขากุมหน้าอกใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดความกลัวแพร่กระจายเหมือนเชื้อโรค สถานบันเทิงยามค่ำคืนรอบสี่แยกที่คึกคักก็ซบเซาลงร้านค้าปิดเร็วกว่าปกติ ทิ้งเงายาวเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่แห่งความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด บัดนี้กลับรู้สึกอึดอัดคับข้องแม้แต่คนที่ไม่เชื่อเรื่องผีก็อดเหี่ยวหลังไม่ได้เมืองกลายเป็นมีกุ้งแห่งความกลัวถนนหนทางถูกหลอกหลอนด้วยวิญญาณของชายหนุ่ม ในที่สุดข่าวเรื่องผีก็ไปถึงหูของแม่ของชายหนุ่มความเศร้าโศกกลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเธอ นับตั้งแต่วันที่ลูกชายของเธอถูกพรากไปเมื่อเธอได้ยิน เรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่ไม่สงบสุขของเขา แสงสว่างแห่งความหวังก็จุดประกายขึ้นในหัวใจที่แตกสลายของเธอ คืนหนึ่ง เธอมีเพียงความรักที่ไม่สั่นคลอน และรูปถ่ายติดกรอบติดเจอใต้โศก เธอจึงไปที่สี่แยกนั้น น้ำตาไหลอาบใบหน้าของเธอ ขณะที่เธอพูดกับเขา เสียงของเธอปนไปด้วยความเศร้าโศกและความรักที่รุนแรง ลูกชายของแม่ เธอกระซิบ ถึงเวลาที่ต้องปล่อยวางแล้ว แม่รักลูกจงไปสู่สุคตินะ ดูเหมือนว่าคำพูดของเธอที่ลอยไปตามสายลมยามค่ำคืน เมืองทั้งเมืองกำลังกลั้นหายใจ รอคอยปาฏิหาริย์อย่างมีความหวัง อากาศเงียบสงัด สัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนสีส่องแสง เรืองรองที่สี่แยกที่ว่างเปล่า ร่างโปร่งแสงของชายหนุ่ม เริ่มปรากฏขึ้น เขาหันไปหาแม่ของเขา สีหน้าของเขาอ่อนลง ราวกับจำเธอได้ เขายื่นมือออกมาสัมผัสของเขา จับต้องไม่ได้ แต่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความรักอย่างท่วมท้น แล้วก็เงียบสงบและลึกลับ เหมือนกับตอนที่เขาปรากฏตัว ชายหนุ่มก็เริ่มจางหายไปสี่แยกว่างเปล่า มีเพียงเสียงเมืองที่ดังอยู่ไกลๆ ค่อยตื่นจากการหลับไหล วิญญาณแยกไฟแดงหายไป เรื่องราวของเขายังคงอยู่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของชีวิต และพลังแห่งความรักของแม่ ที่คงอยู่ตลอดไป